ชูก้าเป็นสาวหวาน คลุมหัวของเธอด้วย plastic wrap แล้วก็ใส่กระดาษทิชชู่เปียก จากนั้นทากาวเอลเมอร์ แล้วก็ตัดให้เป็นรูปแบบนี้ โอ้โห ผมบานเธอเนี่ยเหมือนขนมสายไหมเลย
อืม
ตาสีฟ้าสุดแวววาว แล้วก็ลิปสุดแวววาว เข้ากับลุคเธอมากเลย แล้วชุดฉันล่ะ
หืม
ได้เลย ลาลิลูของเราจัดให้ นี่คือชุดผ้าลูกไม้สีขาวที่เธอชอบ แล้วก็ปิดทับด้วยผ้าลูกไม้อีกทีนึงอ๋อสีนี้ฉันชอบมาก เราจะใช้ผ้าซาตินกับกระดุมสีทองแบบนี้ ถุงเท้าเราจะใช้ผ้าตะข่ายแบบนี้ แล้วก็เชือกผ้า รองเท้าก็ต้องมีสีเดียวกับผมด้วยนะอ๋อรองเท้าสวยจังเลยชูก้าเธอดู perfect มาก ฉันอยากจะออกไปเดินเล่นเร็วๆแล้ว ชูก้านัดเพื่อนมาดื่มชาที่คาเฟ่ช้าจัง มาสายแบบนี้อยู่เรื่อยเลย ฉันโทรหาหน่อยดีกว่า เอ้ย ฉันรู้สึกว่าน้ำตาลในเลือดไม่ค่อยจะดี เอ๊ะ มีอะไรแถวนี้ให้ฉันกินบ้างนะ อะไรก็ได้หวานๆน่ะ ผักก็ไม่หวานพออ๋อร้านกาแฟก็ปิดหมดแล้วโทษทีนะมอรี่ ฉันเกือบตายข้างถนนแล้วล่ะ คือฉันน่ะขาดความหวานไม่ได้เลย ขอออเดอร์หน่อยนะ สวัสดีครับคุณผู้หญิง อันนี้คือโดนัทแสนหวานของคุณครับ แค่อันเดียวเหรอ ไม่พอหรอก ขออีกค่ะ ยายคนนั้นน่ะจะกินหมดเหรอ ของหวานตั้งเยอะอะเนอะ ถ้าฉันได้กินน้ำตาลมากพอ วันนี้ฉันก็จะ happy สุดๆ ความหวาน
อืม
และนี่ก็คือ Spicy Girl ของเราชื่อว่าเปเปอร์ หัวล้านจังเลย
โอ้
ระบายสีวิกของเธอให้เป็นสีดำ แล้วเราก็จะใช้ริบบิ้น ผสมสีดำแล้วก็สีแดงสวยเลิศ หน้าม้าแทงตาแล้วนะ ตัดกันดีกว่า เรียบร้อยอ้าวผมเธอนี้น่ารักฝุดๆ ทำชุด bodysuit แล้วก็มี choker คอเต่าด้วยนะ ใส่ลวดลายหน่อยดีกว่า งั้นเราขีดเส้นดีกว่ามา ใส่กางเกงสีแดงไง แล้วเราก็จะติดหัวใจแตกสลายที่เข่า จากนั้นก็ตกแต่งด้วยลวดลายสีดำ เราจะมาทำแจ็คเก็ตสุดเท่ ใส่ซิปด้วยนะ แล้วก็ตกแต่งไหล่ด้วยหนาม ขอบผ้าแบบนี้ก็จะเป็นกระเป๋า รองเท้าเก่าๆแบบนี้จะเปลี่ยนให้มันดู stylish มากขึ้น ทาสีให้สวยเลิศแล้วก็เติมสีเงิน จากนั้นก็ติดโบลงไปเลย ฉันพร้อมแล้ว เปปเปอร์กำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องละเฮ้ยน่าเบื่อจังหาอะไรดูในโฮโลแกรมดีกว่า โอ้พิซซ่าหน้าต่างๆ ใช่ฉันชอบเลยอะ อยากจะกินอะไรที่มันเผ็ดๆแล้ว มีอะไรบ้างนะในตู้เย็นน่ะอ๋อ ของหวานอย่างนั้นเหรอแหละฉันไม่ชอบเค้กพวกนี้เลยฉันอยากจะกินของเผ็ดร้อนแบบพริกอะ ฉันไม่มีของร้อนๆกินเลย ฉันต้องออกไปซื้อของเผ็ดๆมาใส่ตู้เย็นแล้ว ฉีดน้ำหอมซะหน่อย เอาละแท็บเล็ตไปกันได้แล้ว ร่มอันนี้มันก็น่ารักแล้วนะเรามาทำให้มันน่ารักยิ่งขึ้นติดซีเควนแล้วก็ใส่ candy ลงไปเลย ทาที่จับด้วย glitter สีฟ้า อ๋อน่ากินชะมัดเลยนะ เราก็จะไม่โดนแสงอาทิตย์ทำร้ายแล้ว
Mm.
ชูก้าชอบออกมาเดินเล่นพร้อมกับร่มของเธอเธอก็เลยไม่โดนแดดเผาอะเฮ้ยร้อนจริงๆอะ ขนาดร่มแสนหวานของเราก็ยังละลายเลยลิลลี่กำลังเดินเล่นอยู่แล้วเธอก็กินช็อกโกแลตด้วย เอ้าดูเหมือนจะมีคนได้กลิ่นขนมแสนหวานนะ <laughs> โอ้ ฉันขอกินหน่อยได้ไหมโอ้โหโอ้ ฮะเจ้าหมาแกออกมาได้ยังไงอะ โอ้ไม่ช็อกโกแลตฉัน เกิดอะไรขึ้นเหรอช็อกโกแลตฉันตกพื้นน่ะไม่เป็นไรหรอกเอาจากร่มฉันไปก็ได้นะ
Wow.
ขนมน่าจะอร่อยมากขึ้นให้ได้กินกับเพื่อนนะ มาทาสีรถกันใหม่ดีกว่าเนอะ อย่าลืมล้อด้วยล่ะ แล้วก็ติดหนามลงไปแล้วก็ติดลูกปัด ติดของตกแต่งที่ทำจากโฟมกากเพชรโอ้โหดูดีเลิศมากๆแล้วก็โรยด้วย glitter จากนั้นติดป้ายทะเบียนของเราที่สะกดคำว่า hot จากนั้นไฟเราก็จะทำเป็นหัวใจที่แตกสลายไปร็อกกันเลย เฮ้ยมาถึงร้านสักที วันนี้ร้อนชะมัดเลยนะเนี่ย ฉันจะมาซื้ออะไรนะอ๋อใช่พริกไง อ๋อชลพีนะเห็นร้อนนั้นมาโอ้ใช่ฉันก็เห็นเหมือนกันนะอัญชลี เจ๋งเนอะ อ้าวไงทุกคน อันนี้รถเหรอ ใช่ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ แบบนี้คนทั่วโลกจะต้องติดตามฉันแน่เลยยังไงฉันไปก่อนนะบาย ว้าวภาพสวยชะมัดเลย พันฝาสเปรย์ด้วยเชือกป่านสีชมพูจากนั้นก็ใส่ริบบิ้นสีชมพูแล้วก็ใส่กระดาษโฟมสีขาวเข้าไปข้างในตะกร้าของเราก็จะตกแต่งด้วยไอศครีมจากนั้นก็จะติดลวดกำมะหยี่อ๋อฮะมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยและนี่ก็คือขุมสมบัติของเราเวลาเราเดินทาง ไงชูก้าวันนี้มาปั่นรถจักรยานที่สวนเหรอ ใช่ แต่ว่าถนนเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลย โอ้ไม่ ยางฉันระเบิดเลย แล้วฉันจะทำยังไงกันล่ะทีนี้ ใครก็ได้ช่วยฉันทีแต่ว่ามากินขนมปลอบใจตัวเองดีกว่า แต่ก้านนี้ดีจังเลย และตอนนั้นเองเปปเปอร์ก็มาพอดีเธอเป็นอะไรเหรอ ยางฉันระเบิดอะเดี๋ยวให้ฉันช่วยมา โอเค เดี๋ยวกลับมาเอารถจักรยานนะ ตะไบแท่งกาวแบบนี้ แล้วทาสีแดง จากนั้นทาเคลือบด้วยสีทาเล็บ ทำให้เป็นแบบนี้เลย จากนั้นก็ติดเข้าด้วยกัน ทำที่กดจากผ้ากำมะหยี่ แล้วก็ติดวิธีการใช้ และนี่ก็คือสเปรย์ดับเพลิงนั่นเอง วันนี้เปปเปอร์มากินที่ร้านอาหารโปรดของเธอ อาหารที่นี่อร่อยมาก พนักงาน
ไม่ทราบว่าจะรับอะไรครับ
ขออะไรก็ได้ที่เผ็ดที่สุดเลยค่ะ
ได้ครับแต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าร้านเราน่ะทำเผ็ดมาก อันนี้ครับพิซซ่าที่โรยด้วยพริกนรก
ว้าว ฉันชอบจังอะขอถ่ายรูปก่อนที่จะตกนรกกันนะ
เฮ้ยกลัวแล้วนะเนี่ยฉันควรจะลาออกตอนนี้เลยดีไหมเนี่ย
เพปเปอร์ก็มีคนเตือนแล้วนี่ไงว่ามันจะเผ็ดมากอะ มันเผ็ดจังเลย โอ้โหพ่นไฟเหมือนมังกรเลย
ช่วยด้วยเดี๋ยวผมจะดับไฟให้นะครับเอาล่ะแบบนี้น่าจะดีขึ้นแล้วนะ
มันเผ็ดจริงๆอะสเปรย์กล่องไอศครีมให้เป็นสีชมพูแบบนี้เลย ทำไอซิ่งโดยใช้สีชมพูแล้วก็สีฟ้า โรยด้วย glitter สีน่ากิน แล้วก็โรยด้วย sprinkles จากนั้นก็ติดเพชรลงไปให้เป็นขา ฝักบัวทำมาจากหลอดพร้อมติดชิ้นส่วนนี้ลงไป ใส่ก๊อกน้ำวันนี้ร้อนจริงๆเลยอาบน้ำดีกว่า ห้องน้ำฉันเนี่ยหวานจังเลย ได้แช่น้ำ relax บนขนมสายไหมแบบนี้ดีๆ แล้วก็กินมันด้วยอร่อยจุง และนี่แหละที่เรียกว่าชีวิตหวานๆของฉัน อ่างน้ำของเปปเปอร์ค่อนข้างจะแตกต่างกันเลย โอ้โห เจ๋งชะมัดอะมันเป็นสีดำ แล้วเราก็จะโรยด้วย glitter สีแดง หยอดกาวร้อนแล้วก็ติดลูกปัดทาด้วยสีแดง ทำเป็นขาของมันเลย ตกแต่งด้วยโฟมกากเพชรอุ้ยร้อนแรงสุดๆ ดูสไตล์การตกแต่งห้องน้ำของเปปเปอร์สิ เจ๋งอ่ะ ฉันชอบมาแช่อ่างแบบเนี้ย น้ำเดือดได้ที่แล้ว งั้นเปิดน้ำเติมลงไปดีกว่า แต่ว่าลืมอะไรไปนะ bath bomb ที่ทำมาจากพริกนรกยังไงล่ะ โอ้โห ไม่ร้อนไปเหรอ มันยังเผ็ดไม่พอ ถ้าอย่างนั้นก็โรยด้วยพริกไทยดำ นี่แหละเดือดฝุดๆเลย อ้ายร้อนดีจัง ทาสีชมพูที่กล่องใบนี้ จากนั้นก็ติดเพชรปลอม แล้วทาสีฝาแบบนี้ให้เป็นสีฟ้า ติดโลโก้ Sugar Scrub โรยด้วย glitter จะทำให้ผิวของเราดูสวยยิ่งขึ้น อย่าไปเผลอกินมันเชียว ฉันชอบที่จะมาร์กผิวของฉันน่ะ แล้วฉันก็ชอบปฏิบัติผิวของฉันทุกวันเลย รู้ไหมดูแลตัวเองแบบเนี้ยสำคัญนะ Sugar Scrub แบบเนี้ยหอมจังเลย อยากจะทาให้ทั่วตัวเลย เอาละรอสักครู่ แล้วก็เช็ดออก ผิวของฉันนุ่มอย่างกับตูดเด็กเลยอะสครับเนี่ยดีที่สุดในโลก ปั้นดินปั้นให้เป็นรูปแบบนี้ แล้วเราก็จะเสียบไม้ลงไป แล้วก็ปั้นรูปไมโครโฟน ขีดเส้นเลย ทาด้วยสีเงิน แล้วเสาก็จะเป็นสีดำ ขาไม้ของเราก็จะตกแต่งด้วยโซ่ เสียงอันไพเราะของใครกันนะที่ทำให้ดอกกุหลาบดอกเนี้ยบานสะพรั่ง Test test สวัสดีค่ะทุกคน Hey are you ready for Pepper? ว้าว แฟนเพลงกำลัง dance กันกระจาย เพลงโรแมนติกสุดร็อกแบบนี้ใครๆก็ชอบอะเสียงเธอเพราะจังเลยอะและคอนเสิร์ตก็จบลงอย่างสวยงาม เปปเปอร์เสียงของเธอไพเราะจังเลย ใช่ไหมทุกๆคน ใช่ เพื่อนๆชอบใครมากที่สุดเปปเปอร์หรือว่าชูก้า คอมเมนต์บอกเลย ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของลาลิลู